Hãy cái cho kênh Ghiền Mì này Để cái bỏ đi những này hấp cái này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  cái โอเคเวลาโรตอเคจับแน่นนะเดี๋ยวถอยหลังไปจุกเลยนะบอกให้นะไปจับไม่ได้จับไปนได้บ่ออ่อง่ายกว่าเออเออกอดได้กอนไหนแน่นเลยไปไปได้ความคตรโรตัสโอ้ยลัว ขับนิดเดียวเสียวนั่นนะไม่รีย่ครับไม่เป็นไรครับเกคเดียวเดียวพอแล้วเับธอต้องประกาศให้เช่ผ่านพ้นก็ผ่านนี่อนี้หรอคะหงอาอยากกินคอขับรถคนยขับไปไม่เป็นเลยก่อนแล้วนี่ไงบอกใม่พูดแล้ว เอาล่ข <se> <dumpling> <squ aren> um, <sh> ึ <can> ัน้นแ้นเาล้ลไ้นะขอบคุณครับขอบคุณครับรอเียครับะวบงรลระวบงรล เคยแวะกินไหมเนี่ยไม่เคยเลยของดีๆอยู่นี่เองเออเราขับผ่านไม่เคยเข้าไาเลยนี่กบไปเดินนี่ตรงเมื่อกี้เออรู้ว่ามีสาวกว่าเยอะเลยเออไม่บอกไงเดี๋ยวขึ้นมาข้างขางผ่านผ่านแถวไม่เคยแวะเลยตรงนี้เออแค่เอาวะองค์อรเนี่ยเออเทียบข้างข้างบัตรข้างกับบาดห้องเนี่ยเออ มันเขา่าม้าเอไงมันขวารถิาน่าจะเลี้ยวขามาเองหน่อยเดียวเลี้ยวตะเลนเล่นทางนอปอะไเลี้ยวถินอืมแด้วแบบเแวะข้ามา้านะ